สวัสดีค่ะพบกับช่อง ploy pink Channel นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเปิดกรุเครื่องเขียนของสะสมสุดน่ารักปุ๊กปิ๊กที่พลอยสะสมมานะคะ มาเริ่มชิ้นแรก อันนี้จะเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ แบบสมิงเกิลคล้ายๆเนาะ ข้างในก็สามารถจุของได้เยอะมาก ใส่ของตรงนี้ตรงนี้เสียบดินสอปากกาได้ ข้างในก็ใส่ได้อีก จุของได้เยอะจริงๆนะคะ อันนี้ซื้อมาจากร้าน Mr. DIY นะคะ ถ้ามีเสียงดังรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าพลอยเปิดหน้าต่างแสงมันจะได้เข้ามานะคะ เราใช้แสงธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า My Melody นะคะ เป็นกระเป๋าดินสอ ส่วนตัวเป็นคนชอบ My Melody มากๆเลยนะคะ อันนี้ เสียงดังอีกแล้ว เสียงดังไม่ไหวเลยนะคะ ตอนนี้ อันนี้นะคะก็จะเป็นกระดาษโน้ตกระต่าย น่ารักมากๆ กระดาษโน้ตแบบคำถามนะคะ น่ารักมากๆเหมือนกัน ต่อมานะคะอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าดินสอ My Melody นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์แบบเล่มนะคะ จากร้าน Mr. DIY คือข้างในน่ารักมาก ใช้จนจะหมดแล้วนะคะ กระดาษโน้ตแมวนะคะ จากร้านโมชิโมชิ อันนี้ซื้อมา 20 บาท ซื้อมาแบบราคาถูกคุ้มค่ามากๆนะคะ กระเป๋าดินสอนะคะ แบบเป็นรูปดาวเสาร์แล้วก็มีตุ๊กตุ้ยข้างในด้วยมีกากเพชรนะคะเขย่าก็จะประมาณนี้แหละแต่ข้อเสีย ไม่ใช่ข้อเสียหรอกแต่ว่ามันพังแล้วนะคะนี่โปสการ์ด BTS นะคะ จริงๆพลอยเนี่ยก็ไม่ได้เป็นติ่งอะไรมากมายเนาะเห็นว่ามันน่ารักดีก็เลยซื้อมานะคะ เสียงดังอีกแล้วทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ ที่ตั้งโทรศัพท์นะคะ แลกมาจาก 7-Eleven นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษโน้ตแบบว่าคุมโทน ไม่ใช่กระดาษโน้ตสิสติกเกอร์นะคะ แบบคุมโทน มีสองแบบ อันนี้มันต่อกันนะ แต่ว่าพลอยตัดออก อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์หน้ายิ้มนะคะ มันต่อกันแหละ แต่ว่าตัดออกนะคะ เพราะว่ามันเก็บในกล่องไม่ได้ ผ้าหลุดอีกแล้วทุกคน กว่าพลอยจะได้ถ่ายนะคะ คือผ้าหลุดบ่อยมาก อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์เหมือนกันจาก Mr. DIY นะคะ กระเป๋าดินสอทรงอะไรนะ ทรงกล่องนมนะคะอันนี้สีชมพูน่ารักมาก สติกเกอร์กระต่ายจาก Mr. DIY น่ารักมากๆเหมือนกัน อันนี้นะคะก็จะเป็นคัตเตอร์จิ๋วนะคะจากอะไรนะ ซื้อมาจาก Shopee นะคะ สามารถไปดูได้ในคลิป Unbox นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอะไรนะ กระเป๋าตังค์นะคะจำไม่ได้นะคะ เป็น My Melody เหมือนกัน ผ้าหลุดเก่งมาก โอ้ยเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นปากกาเมจิกนะคะ เป็นแบบสีพาสเทล สวยมาก อันนี้นะคะก็จะเป็นกระดาษโน้ต My Melody นะคะ อันนี้เพื่อนซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ นี่มีแบบหลากหลาย หลากหลายมาก ข้างหลังก็แบบสวยแบบสวยมาก สวยเกินคำบรรยายนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสติกเกอร์แบบเล่มเช่นกันนะคะ นี่สวยไหม สวยมาก ใดๆคือสวยมาก กระดาษโน้ตเต่า สวยมาก อันนี้ชอบชอบชอบทุกอันแหละ หลุดอีกแล้ว ต่อมานะคะ นี่ก็จะเป็นแบบพวกปากกาแบบตุ๊กตุ่นอะไรอย่างเงี้ย สวยมากแบบฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งมียูนิคอร์น อันนี้มีลูกกระตาด้วย แบบขนๆเฉยๆ แบบขนๆทั้งด้ามนะคะ ต่อมาก็จะเป็นแบบพวกวาชิเทปนะคะพลอยก็จะให้ทุกคนได้ดูแบบนี้ นี่อันนี้ อุ้ยผม วาชิเทปนะคะ ก็จะมีแบบลายน่ารักมาก นี่ดู คือมีแต่ลายสวยๆทั้งนั้นนะคะ เพราะพลอยชอบ ส่วนตัวเป็นคนชอบวาชีเทปด้วยนะคะ เอาไว้ตกแต่งในการทำชีทสรุปต่างๆนะคะ ให้ดูลายแรกเป็นลายสก๊อตนะคะ นี่เป็นสีเขียว ลายแบบนี้เขาเรียกว่าลายอะไร ลายดอกไม้เหรอ สีส้ม ไข่ดาวนะคะ สวยมาก สีฟ้า แบบนี้ แบบนี้เป็นลายหัวใจ แบบนี้นะคะ ลายวิบวิบวับวับอ่ะ อันนี้ก็เป็นแบบนี้ สวยมาก แบบนี้ แบบนี้ก็มี แบบยูนิคอร์นฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งสีชมพู อันนี้ก็มี มีแบบอย่างนี้ก็มีนะคะ อันนี้เพื่อนให้นะในวันปัจฉิม อันนี้เป็นแบบสีทองทองเงินเงินวิบวิบวับวับ อันนี้ก็จะเป็นรูปเพชรสีชมพูวิบวิบวับวับเช่นกัน เป็นสติกเกอร์ลายสก๊อต สติกเกอร์อีกแหละ วาชิเทปลายสก๊อตสีชมพูน่ารักมากๆ อันนี้จะเป็นสีชมพูเรียบเนียนนะคะ มีลายแบบแทบจะไม่มีลายเลยอะ อันนี้ก็สวยมากๆเลย เป็นสีชมพูเหมือนกัน โอเค จบแล้วนะคะสำหรับคลิปเปิดกรุเครื่องเขียนสุดน่ารักที่พลอยสะสมมานะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พลอยในการทำคลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย